ครับไอเดียแรกเนี่ยก็เป็นการคัดนะครับ คัดผู้หญิงสวยหุ่นดีนะครับ เป็นผู้ให้บริการ วันนี้ไอเดียสร้างตัวมาดูธุรกิจตัวหนึ่งนะครับ ที่ในต่างประเทศเนี่ยนิยมมากๆนั่นก็คือการ เป็นธุรกิจสปาสำหรับผู้ชายนะครับ และแน่นอนนะครับ เพราะกลุ่มเป้าหมายผู้ชายเนี่ยผู้ให้บริการก็ควรจะเป็นผู้หญิงใช่ไหมครับ แล้วก็ตัวส่วนของรายละเอียดการให้บริการเนี่ยก็จะเป็นมันเป็นเมื่อก่อนเขานิยมมากเนาะฮิตมากในโลกโซเชียลในการสปา แต่ว่ามันเกิดขึ้นในกลุ่มผู้หญิง ทีเนี้ยมันก็เป็นไอเดียธุรกิจอย่างหนึ่งเอ้ยมาทำให้ผู้ชายโดยเอาผู้หญิงสวยๆนะมานั่งทำก็ในบริการก็มีเยอะนะมีตั้งแต่แคะหูกำจัดขนใบหน้ากำจัดสิวเสี้ยน รวมไปถึงการแบบโกนหนวดสระผม การทำเอ่อทรีทเมนต์หลาย ๆ อย่าง อย่างเนี้ยขั้นตอนสุดท้ายเป็นการสระผมไดร์ตัวนี้เป็นตัวจบเลย ผมคิดว่าเป็นธุรกิจที่น่าสนใจมากเลยครับผมแล้วก็ในประเทศไทยอ่ะยังทำกันไม่เยอะนะ รีบเข้ามาทำผมว่าน่าสนใจเลยทีเดียว